ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸກໆຄົນເນາະ ວ່າຊິເປັນຝັ່ງໄທ ຫຼື ຝັ່ງລາວ ຕ່າງປະເທດເນາະ ບ່າວຍາວກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຍາວ Channel ຄືເກົ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວຍາວເຂົ້າມາບ້ານດົງໝາກຢາງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາກັບສາວບຸນບ້ານນາຄືເກົ່າຄືເດີມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະ ຊ່ວງນີ້ກະຊິໄດ້ໄປກັບເພິ່ນດຸຢູ່ເນາະ. ກະບ່າວຍາວຊື້ເຂົ້າໄປໃຫ້ປ້າທີ່ເກີບລາວຂາດນະເນາະ ຊື້ ກະຍັງບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນສົ່ງໃຫ້ມາດອກເນາະ ແຕ່ບ່າວຍາວກະພໍມີທຶນທີ່ອ້າຍເພິ່ນໃຫ້ມາ ບ່າວຍາວມາຕອນ 10,000 ອະເນາະ ກະຊິໄປຊ່ອຍເພິ່ນເຫຼືອເພິ່ນເບື້ອງຕົ້ນກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະຊື້ເກີບໄປໃຫ້ເພິ່ນເລີຍເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍເນາະ.
<laughs> โอเคพี่น้อง บ่าวยาวมาฮอดเฮือนป้าลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กะสิให้ป้าลาวสบายดีและสวัสดีกล้องเนาะ เพราะว่ากะบ่าวยาวก็ซื้อเกิบมาให้เพิ่นนำพี่น้อง มื้อนี้กะเพิ่นก็มีเกิบอัน <laughs> คู่เก่า <laughs> เพราะว่าซื้อเกิบมาให้เพิ่นเบื้องต้นก่อนเนาะ
โอ้ เพิ่นได้แล้วก็ได้เงินก็แล้วก็หอบเลยนะ
สบายดีจ้า สบายดีจ้า เดี๋ยวเฮาขึ้นไปกัน <laughs> บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไส
อยู่เฮือน
อ๋อ จ้า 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 อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้
เมื่อยหลายแล้ว
อ๋อ จ้า จ้า เอามือลงกันก็ได้ป้า เอาเป็นหยัง เอาขึ้นก็ได้ มื้อนี้เฮาซื้อข้าวมาให้
จ้า
25 โล แล้วก็มีมาม่า มีขนมนมเนาะ แล้วก็เกิบคู่หนึ่ง บ่ฮู้ว่าอันสิใส่ได้หรือบ่เนาะ อันแม่ลองใส่ให้เฮาเบิ่งดูป้า ป้าลองใส่ให้เฮาเบิ่งก็ได้อะ จักสิซื้อมาถืก <laughs> หรือบ่ พ่อพี่น้อง กับบ่าวยาวก็ซื้อเบอร์ 9 ครึ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็จักสิเราสิใส่ได้หรือบ่ ให้ลองให้เราใส่เบิ่งเนาะ อ่ะ ลองใส่เบิ่ง
บ่มีเกิบใส่หลาย
จ้า จ้า ได้ปะ พอดีพี่น้อง <laughs> 9 ครึ่งพอดี ได้อยู่ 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 โอเค โอเค เป็นจังใดตอนนี้ ดีใจบ่ คือจังใด
ดีใจ
จ้า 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 อ่ะ ลืมใส่ข้อเสือเจ้าคือเก่ามา เอามือลงก็ได้ เอามือลงก็ได้ป้า เอามือลง เอามือลงโลด ลงไปจ้ะ มือจะเป็นหยังอะนะ อันนิ้วก้อยนะ
นี่ มันเป็นแต่น้อย
อ๋อ เป็นแต่น้อยมันบ่ เฮาก็ จ้า เคยได้เห็นในมือ อ๋อ จ้า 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 อันที่เฮาถามมา อันตอนนี้แบบดีใจ ความรู้สึกเนี่ยเป็นแบบใด
เป็นคู่มื้อคู่ปีนี่แหละ
บ่แม่น อัน <laughs> ความรู้สึกของเจ้าตอนนี้นะ แบบจังใดที่เฮาเอาข้าวมาให้ ขนมมาให้ตอนนี้
มันทุกข์
แม่น อัน
มันทุกข์ มันบ่มีไปสั่ง
อ๋อ บ่แม่น อันดีใจบ่นะ ดีใจบ่
ดีใจ
อ๋อ ดีใจแหละ ถามนั่นแหละ เฮาถามว่าดีใจบ่
ดีใจละหลานเอ้ย
จ้า เคยมีคนเอามาให้บ่
มี
แบบนี้นะ
ลูกก็แล้วให้มา
ฮะ
ก็ลูกก็แล้วมาให้เดี๋ยวนี้
อ๋อ
มีแล้วก็ผู้อื่นหั่นน่ะมาให้
อ๋อ จ้า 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 จ้า
แล้วลูกหลานช่วย
จ้า จ้า จ้า
มันก็อันนั้นก็ดีใจทวนแล้ว
เจ้าจ้าจ้า นั่นน่ะเขาถามแบบยังบ่เคยมีแผนมาให้เนาะ
จ้า
โดยโดย
จ้า
ผ้าไม้กระจาดนี่แผ่นเท่าใด
จัก
บ่จักบ่
ผานี่มงนี่
อ๋อจ้าจ้า
ยังมายากแล้วยังบ่มีแนวเชิญเอาไป
โดยโดยโดย
ลูกเอ้ย อยู่ไปเชิมชามันเชีย
<laughs>
โตละยา
จ้าจ้าเอามือลงก็ได้ป้ามือลงป้าเอามือลงก่อนเนาะมันบังกล้อง
ทุกข์ยากปากหมอง
จ้ากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
บ่อยากเข้า
เอ้าอยากหยังคั่นน่ะ
มันบ่มีแนวกินอยู่
<laughs> เล
มันอดแนวกิน
ยเลยเลย
ไปหาในใช่มันบ่มี ไปหาชานไปช่างก็บ่มีนอนนี่นี่
จ้าจ้าจ้า
นอนอยู่นี่บ้านมองนี่ตั้งแต่อยู่เช้าบนหากะลุกนี่
จ้าจ้าจ้า
นี่ไปใช่เลยมันนี่หมดมือ
จ้าจ้าอัน แล้วจากมือนี่เข้า25โลนี่
โอ้โก
ข้าวสาร
ได้ดอกน้องเอ้ยแต่ข่อยไปได้มา
เฮ็ดได้จ้ะ
ข่อยกินข้าวเย็นแล้วอุ่นเอา
อ๋อมาเทื่อเดียวกินได้เบิดมื้อ
มันมามัดช้ำหันเด้เขาหันเด้แช่เมียนหันหมดเจอ
อ๋อ
เขาฮะ
อ๋อก็คือหลายมื้อแหละพ่อแม่พี่น้องก็
จ้า
จ้าจ้าป้าแล้วอัน อาจสิ ตอบบ่ตรงที่คือบ่ยาวถามเด้อ
จ้า
สำหรับบางเทื่อเราก็บ่เข้าใจเนาะก็ขอโทษขออภัย ฮ้อน
มันแดดลานเลย
จ้าจ้า อ่า
มันแดดช่อง
ก็มื้อนี้เราสิช่วยเบื้องต้น
จ้า
เจ้าช่วยเบื้องต้นก็ เป็นเงินของ อ้าย ฮักของเราคือเก่านั่นล่ะอยู่สมุทรปราการเพิ่นพู้นเนาะ
จ้า จ้า
ที่เรามีเงินจำนวนหนึ่งนะเพราะว่าเพิ่นบอกว่า
ของเงินเจ้าช่วยก็ไม่ได้ช่วยหันเด้อยู่ทง
จ้าจ้า บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ได้ระบุว่าให้ช่วยไผเนาะเพิ่นบอกว่าแล้วแต่เราสิช่วยไผก็ช่วยเพิ่นว่า
จ้า
เราก็หาเลือกเคสที่สงสารที่สุด เราสั่งสิซื้อให้ ก็คือเราก็ได้ซื้อมาให้เจ้าก่อน
จ้า
จ้า บัดนี้ เราสิให้อันป้านั่นขอบุญขอบคุณเลาคือเก่าอะ ให้เลาอยู่ดีมีแรงน่ะยกมือบัดนี้
ขอบคุณ
<laughs> ยกมือขึ้นอะ อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงน่ะเนาะ
ขอบคุณหลานเอ้ย
จ้าจ้าจ้า
ให้อยู่มีแห้ง
เจ้า
ถูกยากนี่แหละถูกยากปากมังนี่แหละให้ได้
จ้าจ้าจ้า อ่า โอเคจ้ามาเฮาขอตัวกลับแล้วซะบัดนี้เด้อจ้าจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อบัดนี้เด้อแต่เฮาสิ
จ้า จ้า
บางเทื่อเฮาสิมาใหม่อยู่ดอกเทื่อสิเรื่องผ้ากระจาดเนาะจ้าจ้าโอเคโอเคจ้ากลับละ
จ้า
โอเคเนาะพี่น้อง กะบ่าวยาวกะได้มอบเครื่องของให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กะคือมาซอยเพิ่นเบื้องต้นนะพ่อแม่พี่น้อง กะยังบ่ได้มีพ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ได้มีผู้ใดอันยื่นมือเข้ามาซอยเพิ่นเนาะ กะคือเป็นเงินที่อ้ายฮักของบ่าวยาวอยู่สมุทรปราการเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่เพิ่นอันอยู่เมืองไทยอะเนาะ เพราะว่าเพิ่นตอนนั้นเพิ่นให้บ่าวยาวมาเป็น 10,000 บาทเนาะ บ่าวยาวกะเพิ่นบอกว่าให้บ่าวยาวมา อยากซอยไผกะซอยเนาะ กะขึ้นอยู่กับบ่าวยาว เพิ่นบอกว่าสมมาพาควรของเพิ่นล่ะ เพิ่นบอกบ่าวยาวมา กะบ่าวยาวกะเห็นเคสของป้าลาวอะเนาะ ที่ตอนนี้ที่แย่แฮงพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเป็นแม่ญิงเนาะ แล้วกะเพิ่นกะสิจ่อยหลายพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากซอยป้าลาวกะติดต่อสอบถามบ่าวยาวมาได้คือเก่าเนาะ ทางเฟซทางไลน์เนาะ กะคือถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากซอยเพิ่นกะ บ่าวยาวกะสิไปถามเบิ่งค่าไม้ผ้ากระจาดเนาะ แต่กะบ่าวยาวก็ขอบุญขอบคุณอันอ้ายอยู่สมุทรปราการเนาะ ที่อยู่ฝั่งไทยพู้นเนาะ ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้เพิ่นสุขกายและสุขใจ เพิ่นให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาเพิ่น 10 เท่าพันเท่า ขอให้เพิ่นสุขกายและสุขใจล่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวยาวขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเนาะ แล้วกะผู้ใหญ่ใจดีอีกทุกๆคนที่เข้ามาฮับชมคลิปบ่าวยาวจนจบเนาะ บ่าวยาวก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวยาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวเฮ็ดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวกะสิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง